เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยฮะอยู่รับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวทางด้านของมาโกฟานบาเทนนะฮะเพชรฆาตพรายกระซิบโอ้โหตัวนี้ฉายานี้นี่แม่งโคตรโหดโคตรเท่เสียดายนะครับผมนะเล่นบอลถึงแค่อายุ 29 นะฮะเอ็นหัวเข่านะเอ็นข้อเท้าฉีกนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าไม่งั้นเนี่ยน่าจะได้โลดแล่นในวงการฟุตบอลน่าจะอีกนานอยู่นะครับผมเป็นนักเตะบัลลงดอร์นะฮะอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมนะตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของการยิงการจบสกอร์เนี่ยเรียกได้ว่ายิงได้ทุกรูปแบบนะครับผมนะทางด้านของประวัติเนี่ยมีใน YouTube อยู่ใครที่แบบอยากจะไปดูประวัติ อยากจะรู้ประวัติของมาโกฟานบาเทนเนี่ยก็ลองไปดูกันนะฮะตัวนี้นี่เรียกได้ว่าจบสกอร์คมกริบโหดมากๆเลยนะทั้งตัวจริงแล้วก็ในเกมนะครับผมเป็นหนึ่งในยุค 3 ทหารเสือนะครับผมนะของทางด้านทีม เนเธอร์แลนด์นะครับผมนะที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการใช้งานจริงดีกว่าแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของมาโกฟานบาเทนในแผน 4-3-1-2 กันบ้างดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็โอเวอร์มาที่ 109 เลยนะครับผมเม็ดแดงเทรนตันนะฮะยุค 3 ทหารเสือของเนเธอร์แลนด์นะครับผมก็จะมีทางด้านของฟานบาเทนนี่แหละเป็นหน้าเป้านะครับผมแล้วก็กองกลางนะผมจะมี 2 ตัวก็คือลุดกุลิตแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแฟรงค์ไลกาดนะครับผมของผมขาดอีกแค่ 1 ตัวเท่านั้นก็จะเป็น ยุค 3 ทหารเสือแล้วแต่ว่าแฟรงค์ไลกาดเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผมนะครับผมอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้นะครับฝีเท้ามาที่ 156 การยิงมาที่ 45 นะครับผมการส่งบอล 104 เลี้ยงบอล 148 เนาะการตั้งรับ 53 ก็สภาพร่างกาย 107 ส่วนสูง 188 เซนติเมตรสูงเท่ากับทางด้านของเชอรี่อองลีเลยนะครับผมถนัด 2 เท้า ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานี่ก็คือข้อดีของฟานบาเทนเลยณ patch ปัจจุบันเนี่ยการใช้เท้าซ้ายและเท้าขวามีผลมากนะครับผมปกติเนี่ยเท้า 4-5 ปั่นยังไงแม่งก็เข้า แต่ปัจจุบันนี้โอ้โห เท้า 4 กูนึกว่าเท้า 2 ปั่นไม่เสาก็คานนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเท้า 55 patch นี้โคตรโคตรมีผลโคตรโกงนะครับผม แล้วก็ทางด้านของskill move เนาะมาที่ 4 ดาว หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นปานกลางปานกลางเนาะมีรูเล็ตยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงสายก้อย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับแผน 4-3-1-2 เนาะในโหมด Manager ส่วนเม็ดแดงนะครับผมใครอยากจะซื้อใช้งานราคาณปัจจุบันก็อยู่ราวๆประมาณ 2,500 ถึง 2,600M นะครับผมณปัจจุบันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ นี่นะครับผม ศูนย์หน้าของเราก็จะเป็น 105 อยู่นะครับผมนะ เพราะว่าใช้ริวันโดเนาะเดี๋ยวจะรอทางด้านของโรบินฟานเพอร์ซี่นะฮะถ้าเกิดว่าเก็บแต้มครบเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงคู่กับฟานบัตเทนไปเลยนะครับผมฟาน 3 ตัวทีมผมอะฟานบัตเทนฟานเพอร์ซี่ฟานเดอร์ซา เนเธอร์แลนด์ทั้งนั้นเลยนะครับผม แน่อุ้ยฝั่งตรงข้ามรอบนี้เจอด็อกบาร์นะโมซาร่าแล้วก็อองลีนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนนะครับผมนะ เนเธอร์แลนด์เจอแมนยูนี่ฮะ เปโลจ่ายไปที่ฟานบาเทน จ่ายออกข้างไหมฮะตูเล่หาเพื่อนอยู่จ่ายไปที่ด้านข้างครับผมโดนประกบหมดนะฮะจ่ายไม่ได้ครับผมเมื่อกี้ ซีดานมาแล้วครับผมเอชลีโคเติมสูงขึ้นมาดอกนี้จ่ายมาที่ลิวันโดกุลิตยังไงเอ่ยใจกว้างไปนิดนึงฮะ กุลิตล่างบอลลงดอนี่คือแบบใจกว้างมากนะคนดูส่วนใหญ่จะ เป็นสายแบบสาย pass สายจ่ายบอลนะครับผมนะอาจจะอยู่ที่แผนด้วยนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น 4-1-2-1-2 narrow ดูนะกุลิตอาจจะยิงบ่อยกว่านี้ก็ได้โอ้โหนาซา super save เลยคนดู เนี่ยผมบอกแล้วบินเป็นยุงอะนาซาดูดอกนี้ดิ โอ้โห ปัดปลายมือฮะ เกือบเข้า นาซาลากใหญ่นี่คือผมบอกเลยโคตรโหดนะคนดูขนาด AI มันยังไม่ปรับนะเนี่ยเพิ่งเข้ามาได้แค่สัปดาห์เดียวนะเพิ่งเข้ามาได้แค่ไม่กี่วันปกติต้องรอประมาณ 1-2 สัปดาห์ AI ถึงจะปรับนะคนดูแต่นาซาแบบ เข้ามาปุ๊บแม่งโหดเลยนะตัวเนี้ยตึงจัด แต่เข้าในมาฮะเปโล เปิดหรือเปล่าเปิดมาฮะดอกนี้ เลยยาวไปนิดนึงครับผมคนดู กระโดดไม่ถึงฮะริวันโดครับผมแต่ริวันโดนี่ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะ186 เซนนะ ซีดานฮะยิงไหมยิงเองเลยครับผม ยิงติดไซก้อยด้วยไง โอ้โหคมกริบดอกนี้1-0 นาที28นะ เดี๋ยวมาดูซีดานยิงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วผมนะ replay ฮะดูดิมันยิงไซก้อยด้วยนะคนดู ปึ๊ด โอ้โห โคตรคม ซีดานนะครับผมล่างบอลลงดอฮะ1-0 นาทีที่ 28 เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับผม มาแล้วฮะเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตอนนี้ก็มีข่าวอยู่ว่าจะไปเรอัลมาดริดนะครับผมยังไม่ต่อสัญญานะเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับผมนะ เทรนต์อายุ 26 เองด้วยนะ ถ้ามาดริดเซ็นไปนี่ก็ตึงเลยอ่ะใช้ได้อีกยาวๆอ่ะ เป็นลูกตั้งเตะฮะ จ่ายสั้นมาที่สตัม เปโล ตูเล่ครับผม กุลิตจ่ายเอาข้างไป เปโลจ่ายมาฮะซีดานทำชิ่งกันอยู่ฟานบาเทนหาเพื่อนแล้วฮะจ่ายออกข้างโอ้โหซีดานจ่ายเร็วไปนิดนึงคนดู จ่ายเสียฮะเทนตัดได้สตัมโคกไม่ผ่านนะครับผม ยังได้อยู่จบครึ่งแรกเกือบสวนแล้วกองหลังฝั่งเขานี่คือหลุดเหลือ3ตัวนะครับผมนะหมดเวลาไปซะก่อนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ฝั่งตรงข้ามได้เชียร์ฮะด็อกบา ที่ผมไม่อยากจะเอามารีวิวไม่อยากจะมาใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันลงต่ำนะคนดูนะด็อกบานี่เป็นตัวแบบศูนย์หน้าที่แบบควรจะเล่นหน้าคู่อ่ะเห็นปะดูดิมาอยู่กลางสนามนู่นนะ เดียวเปโลนี่คือมายืนในตำแหน่งหน้าเป้าแทนเลยนะคนดู พวกด็อกบาฮาแลนด์นะครับผมแล้วก็เคนนะฮะ เฮลิเคนนี่ก็ลงต่ำก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ใน patch นี้นะ โอ้ยังได้อยู่ฮะฟานบาเทน ยังไงเอ่ยหมุนตัวมาฮะบาเทนเปิดหรือเปล่า เปิดมาดอกนี้ไม่หม่งวะนะ คือมันจ่ายไปให้เพื่อนนะคนดูกุลิตยิงอัดแล้วก็ติดผู้รักษาประตูฝั่งเขาไปฮะ โอ้โหเสียดายเลยดอกเมื่อกี้อองลี จ่ายออกข้างมายังไงเอ่ยกองหลังเหลือ3ตัวฮะคาฟูยังดักอยู่ จ่ายมาที่ด็อกบานี่ดิด็อกบาอยู่กลางสนามอะ คือมันจะเป็นตัวที่แบบสอดขึ้นมายิงอ่ะคนดูด็อกบาสไตล์มันจะเป็นประมาณนั้นนะ คาฟูยังได้อยู่ฮะ เลี้ยงหลบ ฝั่งตรงข้ามมาแล้วผมจ่ายให้ปิโล มาแล้วครับผมฟานบาเทนหลุดหรือเปล่าหลุดแล้วดอกนี้เกี่ยวบอลติดเท้าครับผม จบเองเลยเรียบร้อย นาทีที่72โอ้โห เพื่อนจ่ายมาเหมือนจะแรงนะแต่ฟานบาเทนมันก็จับได้อะคือแบบจ่ายมาปุ๊บบอลกระดอนด้วยนะคนดูแต่ฟานบาเทนมันเกี่ยวได้นะดอกนี้ดูดิ ปึ๊ดนี่เห็นไหมจับไม่ดีนะแต่ยังเกี่ยวมาได้ครับผม โอ้โห ชิลเลยอะดอกนี้ชิลเลยอะ ฟานบาเทนมันไม่ใช่ตัวที่วิ่งไวนะคนดูนะมันอาจจะแบบดูหนืดๆหน่อยอะแต่มันไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้นนะคล้ายๆกับอีริคคันโตนานี่ก็เหมือนแบบตัวมันเทอะทะเหมือนพวกพี่โดอะโด CR7 อะ ตัวมันใหญ่ตัวมันแบบวิ่งเทอะทะแต่มันเร็วนะคนดูนะ ไม่ได้เร็วถึงขั้นอองลีกับตอเลสแต่ก็เร็วอยู่นะครับผม speed ถือว่าจัดจ้าน เมื่อกี้เกือบเสียบอลเหมือนกันนะแต่ว่าทางด้านของด็อกบาร์เกี่ยวไม่ติดนะครับผม ไปติดหลังเท้าตัวเองนะฮะ นาทีที่82ละ จะจบสกอร์นี้หรือเปล่า จ่ายออกด้านข้างมาฮะโรดี้ จ่ายมาที่เดียวพิโล ตุเล่นะครับผม ซาร่า ซัดไกลเลยฮะดอกนี้เฉียดเสาออกไป เป็นลูกตั้งเตะฮะเปลี่ยนตัวออกครับผม นะสาดยาวไม่สาดครับผมนะเดี๋ยวว่าจะสาดยาวให้มันจบ เปโล แล้วก็จบเลยครับผมคนดูเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเรตติ้งในรอบนี้กันนะครับผมสำหรับมาโกฟานบาเทนใช้ได้ 90 นาทีเต็มนะเพราะว่าตอนนี้ก็เนี่ยฮะเหลืออยู่ครึ่งหลอด 50% นะฮะของหลอดพลังงานเพราะฉะนั้นมาโกฟานบาเทนไม่จำเป็นต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผมนะนี่ยิง 3 เข้ากรอบ 3 เป็น 2 ประตู อัตราการของบอลเท่ากันนะครับผมนะ 50-50 นะฮะ นี่ฮะ 8.8 นะสำหรับเรตติ้งในรอบนี้โอ้ถือว่าเอาเรื่องเว้ย ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ เลื่อน rank นะครับผมนะเป็นดิวิชั่น1นะครับผมเดี๋ยวก็รอ ให้มันขึ้นเป็น rank ระดับแชมเปี้ยนนะครับผมนะก็เดี๋ยวหาตัว มารีวิวให้เพื่อนๆเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผม เสียดายนะ skill มันไม่มีทางด้านของ skill เหนือชั้นหรือว่าทางด้านของลูกโหม่งทรงพลังอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะมันมีแค่รูเล็ตแล้วก็ยิงไซก้อยยิงปั่นโค้งแค่นั้นนะฮะแต่ก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละนะครับผมนะตัวนี้ในโหมด Manager มันเก่งอยู่แล้วเก่งตั้งแต่ร่างเก่าแล้วแหละนะครับผมร่าง 99เนาะตัวนั้นก็คือเก่งอยู่แล้วพอมาร่าง105ปุ๊บนี่โหโหดเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนาะเท้า55มีผลมากใครอยากจะซื้อใช้งานก็แนะนำเลยนะครับผมราคาก็รู้สึกว่าขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมนะตั้งแต่ปรับ patch ใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่ามาโกฟานบัตเทนเนี่ยราคาขึ้นนะครับผมเพราะว่าเท้า55มันมีผลเหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละเนาะอ่ะฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะอยากจะดูตัวไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามไว้เลยนะครับผมตัวไหนที่ยังไม่ได้รีวิวยังไงก็รออีกนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ก็หาเงิน M อยู่นะครับผมจะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวอย่างแน่นอนเพราะว่า Team of the Year นะครับผมปี 2025 ก็จะอัปเดตเข้ามาอีกไม่รู้ว่าจะรีวิวทันหรือเปล่านะฮะจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม